Northernland&house Chiangmai สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาใจท่านที่อยากจะมีบ้านโซนหางดงจังหวัดเชียงใหม่ หลังนี้เป็นบ้านในโครงการนะคะ เป็นแปลงหัวมุม ตั้งอยู่ในพื้นที่ดินขนาด 68 ตารางวา และมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 220 ตารางเมตร บรรยากาศหลังนี้สร้างขึ้นบนที่ดินสวยๆ เป็นบ้านที่ได้รับการรีโนเวทใหม่ที่สวยงามในสไตล์โมเดิร์น หลังนี้อยู่ใกล้กับกาดฝรั่งและโรงเรียนนานาชาติหลายแห่งเลยค่ะ เป็นที่ตั้งที่สะดวกสบายและคุ้มค่าสำหรับการลงทุนค่ะ โรงจอดรถสามารถจอดรถได้ 2 คัน การมีโรงจอดรถ 2 คันนั้นเพิ่มความสะดวกสบายและประสิทธิภาพในการจัดการพื้นที่จอดรถของบ้านได้เป็นอย่างดีค่ะโซนหน้าบ้านมีพื้นที่สำหรับกิจกรรมยามว่าง สามารถมานั่งเล่นหรือทำกิจกรรมแบบ outdoor หลังนี้ยังมีสระว่ายน้ำส่วนตัวให้อีกด้วยนะคะ นอกจากรั้วกั้นแล้ว เราได้ปลูกไม้ประดับเพิ่มความเป็นส่วนตัว บริเวณสระว่ายน้ำให้อีกด้วยค่ะเมื่อเราเข้ามาภายในส่วนแรก ก็จะพบกับส่วนของโซนรับแขก การจัดวางชุดเฟอร์นิเจอร์ที่เหมาะกับการนั่งพักผ่อน พูดคุยหรือรับรองแขก ประตูหน้าต่างกระจก เพิ่มความสว่างให้กับตัวห้อง และช่วยให้ประหยัดไฟในตอนกลางวันอีกด้วยค่ะ ถัดมาจะเป็นส่วนของโซนรับประทานอาหาร จัดชุดโต๊ะรับประทานอาหารสำหรับ 6 ท่าน พร้อมโคมไฟแบบ warm light พร้อมกันนี้ยังสามารถเปิดไปยังบริเวณสระว่ายน้ำบริเวณตรงกลางมีเคาน์เตอร์สำหรับเสิร์ฟและนั่งทานเครื่องดื่มให้ด้วยนะคะ ส่วนถัดมาจะเป็นส่วนของโซนครัวค่ะ สีของเฟอร์นิเจอร์ของบ้านหลังนี้จะเน้นโทนสีน้ำตาลอ่อนสบายตา โซนครัวเป็นงาน built-in พร้อมกันนี้เราได้จัดเตรียมอุปกรณ์ในการทำครัวไว้ให้ครบเลยค่ะ พร้อมสำหรับคุณแม่บ้านยุคใหม่ หลังนี้เราได้เตรียมพื้นที่ด้านนอกสำหรับทำครัวไทยเพิ่มเติม หรือทำเป็นพื้นที่ซักล้างให้ด้วยนะคะ พร้อมกันนั้นยังมีห้องสำหรับแม่บ้านให้อีก1ห้อง หรือใช้ทำเป็นห้องเก็บอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ชั้นล่างมีห้องน้ำสำหรับรับแขก1ห้อง ตกแต่งเรียบง่ายแฝงความหรูหราในตัว สำหรับห้องนอนชั้นล่างนั้นจะมี1ห้องอยู่บริเวณด้านหน้าบ้านติดกับโรงจอดรถ มีขนาดที่พอเหมาะตกแต่งไว้ครบครัน อาทิ เตียงนอนขนาด 6 ฟุต พร้อมชุดเครื่องนอน ครอบครัวใหม่ที่ซื้อบ้านหลังนี้สามารถพกกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ห้องนี้มีตู้เสื้อผ้าและห้องน้ำในตัว พร้อมตู้อาบน้ำแบบกระจกไว้ให้ด้วยค่ะ สำหรับบันไดขึ้นไปยังชั้น2นั้นจะเป็นกระเบื้องค่ะ ซึ่งข้อดีของกระเบื้องก็คือความทนทาน ทำความสะอาดง่ายและไม่ลื่นค่ะ สำหรับชั้น2นั้นเป็นส่วนของห้องนอนจะมีอยู่ด้วยกัน3ห้องนอน 2ห้องน้ำ สำหรับห้องนอนใหญ่นั้นจะกว้างขวาง ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้ครบครัน คุมโทนด้วยสีน้ำตาล เทาขาว ติดตั้งเตียงนอนและทีวีช่วยผ่อนคลาย หลังจากการทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าค่ะ พร้อมกันนี้ยังติดตั้งตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่มีห้องน้ำในตัว ที่แยกโซนอาบน้ำไว้ให้โดยเฉพาะ พร้อมติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้ ห้องนี้มีระเบียงให้ด้วยนะคะสามารถเปิดรับชมวิวถนนหน้าบ้าน ใครมาใครไปก็สามารถมองเห็นได้จากมุมนี้เลยค่ะ พร้อมยังเห็นวิวสระว่ายน้ำด้วยนะคะ อีก2ห้องที่เหลือนั้นจะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามค่ะ มีขนาดเท่าๆกัน โดยห้องนี้ได้ติดตั้งเตียงไว้ให้พร้อมแอร์และม่านบังแดด อีกห้องหนึ่งเน้นความหวานค่ะ เหมาะสำหรับลูกสาว ตกแต่งไว้หวานพร้อมอยู่กันเลยทีเดียว สองห้องนี้จะแชร์ห้องน้ำร่วมกันนะคะ ห้องน้ำของบ้านหลังนี้จะออกแบบคล้ายๆกันทุกห้อง มีชุดสุขภัณฑ์ที่ครบครันทันสมัย สำหรับท่านใดที่สนใจ เราเสนอขายในราคาเพียง 7.39 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ สามารถสอบถามได้ที่ลิงก์ทางด้านล่างนะคะ แล้วพบกันใหม่กับบ้านสวยๆ ของทีมงาน Northernland&house Chiangmai สนใจอยากซื้ออยากขายอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดที่เชียงใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ